สวัสดีกับรายการ ARC นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟใหม่นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ผมได้ค้นคว้ามาจากเว็บนะครับ นะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟอะไรที่มันเป็นเซิร์ฟก็สนุกอยู่นะครับ เซิร์ฟนี้ก็สนุกอยู่นะฮะ ถึงไม่เคยเล่นก็เหอะ แต่ก็มันอยู่นะเซิร์ฟนี้นะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าตอนเริ่มแรกมันจะให้ตังค์เท่าไหร่ 34 บาท โอ้ กากจิ๊บเป๋งเลย นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เซิร์ฟนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อ๋อ ตรงนี้รู้สึก ตรงนี้อะไรเนี่ย ไปร้านค้า ไปร้านขายของที่ทุกอย่างจ้า อะไรนะ admin shop ข้างบนยังสร้างไม่เสร็จทีนะครับ โอ้ย ไม้แม่งยอมมาขายน้ำขี้เกลือแล้วเนี่ย 500 โอ้ยเหี้ย แอปเปิลทั้ง220แพงชิบเป๋งเลย หรือว่าเซิร์ฟนี้ค่า monster มันได้ตังค์เยอะวะ เอามาทำขี้เกลือเลยวะเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ไอ้เหี้ยกูนึกว่า skin Herobrine วะ ตกใจหมด อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ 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 อะไรช่างหัวมันนะ อะไรที่ทิ้งขยะ เชิญ ตกไปกูตายไหมเนี่ย อะไรเนี่ย วัก เอาของไปขายหรือเอาขายหน้าเว็บ อ๋อ ถอนเงินฝากเงิน เอ้ย มันมีถอนกับฝากด้วยเหรอวะ แดกเนื้อก่อน ตรงนี้ไปเลย โอ้ย เชนิร้านค้า โอ้ อันนี้อะไร อะไรนะ แลกเงิน อ๋อ ที่แลกเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาต้นไม้กันเลย เพื่อดำรงชีวิตอยู่รอดใน Minecraft เซิร์ฟนี้กัน นะฮะ ว้าว ไปกันเลย ไปกัน อู้ รถนะครับ โอ้ย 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 อะไรเนี่ย อ้าว shop อ้าว แล้วทำไมต้อง shop มาขายนี่ด้วยวะ ไอ้เหี้ย เซิร์ฟแม่งเปรตวะ เซิร์ฟนี้ ช่างมันนะครับ ต้นไม้ ไอ้เหี้ยมันเป็นต้นไม้เลยเหรอวะ ว้าว เจือ ไอ้เหี้ยตกน้ำแม่งเลือดลดด้วยเหรอวะ โอ้ย ซอมบี้ บัดดี ซอมบี้ มึงต้องตาย มึงต้องตาย ไอ้ซอมบี้ มึงต้องตาย โอ้ ถูกเผาแล้วมึง ถูกเผาแล้วมึง มึงต้องตาย มึงต้องตาย ไอ้สัตว์ อะไรวะ โอ้ย เหี้ยไม่ใช่ได้ตังค์เดียวเซิร์ฟนี้ เอ็ดโดกูนึกว่าได้ตังค์วะ ที่ไหนได้มันไม่ใช่ได้เดี๋ยวฆ่าซอมบี้แม่งเสือกไม่ได้ตังค์ โอ้โหซอมบี้ร้อนแรงซอมบี้ร้อนแรง ร้อนแรงจนตาย นะเราก็ได้เจอต้นไม้กันแล้วนะครับ อ๋อเอ้าเฮียตัดต้นเดียวแม่งร่วงหมดเลยโอ้ยเฮียล็อก ร่วง เซิร์ฟนี้ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะหาที่สร้างบ้านกันเลยโอ้บ้านใครวะ โอ้บ้านแม่งคนล็อกโอ้บ้านล็อก ต้นไม้เหี่ยวแห้ง ต้นไม้แห้ง เอวคลีปี้ คลีปี้เจอต้นไม้แล้วว้าว นะครับเก็บแล้วก็เก็บต้นไม้ก่อน หาที่สร้างบ้านสร้างนี้ดีกว่าตัดแม่ง สร้างบ้านตรงเนี้ย ดีไหมวะ ดีไหมสร้างบ้านตรงนี้ กูว่าก็ดีเนาะสร้างบ้านตรงนี้ ดีไหม แน่นอนครับดีแน่นอนครับสร้างบ้านตรงนี้โอ้โห สร้างบ้านเลยครับรอไม่ได้แล้ว เราจะไม่ไปยืนแท่นบูชายันอะไรอยู่เราต้องรีบสร้างบ้านโดยเร็ว ต้องรีบสร้างบ้านโดยเร็ว เราจะไม่ไปยืนแท่นบูชาอะไรอยู่ บูชายันเอ้ยไม่ใช่ แล้วทำไมต้องสร้างนี้ก่อนวะ อ๋อรู้แล้วสร้างบ้านแบบสเต็ปผมดีกว่านะฮะ ตัดก่อนตัดก่อน นะครับตัดก่อนตัดก่อนตัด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  ตัดแม่งตัดแม่งตัดแม่ง อย่างนี้1 2 3 4อุ้ยเฮีย เอื้อ1 2 3 4เอื้อ1 2 3 4เอื้อ1 2 3 4เอาเฮีย4แล้วก็ ต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ตึนตึน ตึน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  คลิปนี้ผมก็ขอสร้างบ้านก่อนนะครับเป็นคลิปที่เราต้องสร้างบ้านนะ โดยการโอ้ยอีเชี่ยส้นตีน เอาชีวิตรอดได้ไหมครับในเอ้ยไม่ใช่เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟ เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟนะครับโอ้ยเหี้ยแหลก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  โอ้โจ้ล็อกจริง อะไรเนี่ย อย่างงี้ ปัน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 ต้นไม้ตกเราก็รีบไปเก็บ ไม่ได้ครับต้นไม้สักต้นอย่าเราต้องอย่าให้เหลือ ต้นอ่อนก็ไม่ได้ครับต้นอ่อนเราต้องอิฟนะครับไม่ได้ฝั่งนี้มันไม่ได้นะครับ แม้แต่ต้นอ่อนเราก็ห้ามเว้นนะครับ เราต้องเก็บทุกประการ โอ้จะแดกก่อนแดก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  แง้มอร่อย สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน เร็วเข้า เร็วเข้า เดี๋ยวมันจะไม่ทันการเอ้าเฮ้ยโต๊ะครับกูมีแล้วนี่หว่าใช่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  ไปอีฟของเด็กมา <laughs> ในฮีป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  อ๋อตก เอาอีเหี้ยส้นตีน กำเบยโน ไม้หมด หน้าอาบ สงสัยกูต้องตีนให้หมดละโอเค นะครับ ได้แค่นี้ก็คงพอแล้วมั้งฮะ งั้นคลิปนี้ผม เดี๋ยวงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบต่อเพียงเท่านี้นะครับงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ